ไปเบิ่งงัวน้อยพากันกินเฟืองก่อนบัดนี้ <laughs> บ่มีแนวสิเฮ็ดอีหลีเนาะ ย่างเลาะกวนงัวก่อนจักคราว งัวอันนี้ก็เป็นตากวนแรง กองเดียวพากันรุมกินอยู่ พู้น กำลังกินอยู่พู้น แนมติล่ะบัดนี้ ว่าแต่สิเอาหญ้ามาให้กิน บ่มีหยังให้กินดอกเด้อ ย่างมากวนซื่อซื่อ พู้น เทิงงัวใหญ่เทิงงัวน้อย กินเฟืองดีดีตั่วงัวซุมนี้ เพิ่น อั่น บ่ได้เล็มหญ้าติล่ะ หญ้าแต่ละมื้อก็เริ่มสั้นลงสั้นลง เหลือแต่เฟืองนี่ล่ะ ยังหลายคือเก่าอยู่ เฟืองอยู่นี่บ่มีมื้อเบิดเดะนี่ แฮ่งกินแฮ่งหลายขึ้น <laughs> เพราะว่ามันมีหม้องให้ไปเอาอยู่นะ ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาเดะนี่ ยามน้องเผลอก็ซนน้อง ตัวใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ แต่บัดยามตัวนี้ไปไสตัวน้อยน้อยก็สิไปนำ ปะกันบ่ได้เลย ไปนำกันตลอด นี่ก็คือหัวหน้าฝูง <laughs> หัวหน้าฝูงพาไปไสก็ไป พากินเฟืองก็กิน พู้น ดีแล้วยัง อั่น มีเฟืองให้กินอยู่ ไผก็หิวอยู่เนาะ <laughs> พู้น โอ๊ย สุดยอดเลย หลับหูหลับตากินอย่างดี งัวซุมนี้บ่เลือกเดะจ้ะ เอาอิหยังมาให้กินก็กินอย่างเดียว บ่เลือกจักโตเลย ก็คือสิว่า มีหยังก็ต้องกิน เพิ่นเอามาให้กินแหละ ประมาณนี้บ่จักคือ เบิ่งไปเบิ่งอีแดงน้อย ว่ามันคือกินแต่อยู่หม้องเดียว มันโดดหาหยังอยู่ <laughs> มาได้บ่พอคราวก็มีฉายานำเขาซ้ำ นักสำรวจใหญ่เดะนี่ <laughs> อั่น คันว่าบ่ใหญ่ก็ อั่น ต้องเว้าให้ใหญ่เอา เพราะว่า คันย่างไปแถวเถียงก็คือ เข้าไปแต่เถียง คือคนเผลอแหน่ก็เข้าไป บ่เผลอก็เข้าคือเก่า เพิ่น เพิ่นเห็นหมา หมามันมา อั่น เลาะอยู่แถวลานหญ้า เพิ่นก็ย่างมานำ อย่าไปเลยเลยเดะ ระวังถูกช็อตเดะนั่น หลบมาเบิ่ง เร็วเร็ว เพราะว่าเพิ่นติดลวดไฟฟ้าไว้ ย้านงัวมัน อั่น ไป อั่น ทางยางหั้นนะ มันแฮ่งดื้อแรง งัวก็ดาย บ่รู้จักว่าหม้องหญ้าหม้องใด หม้องยางหม้องใด ย่างไปทั่วเลย นั่นเด้ หมา <laughs> จัก จักมันมาแต่ไร่หม้องใดเนาะ มาย่างเลาะแถวนี้ ลางเทื่อก็มาหยอกกันใส่ต้นยาง ตอนนี้ก็ <laughs> สิย่างไปหางัวใหญ่ ก็บ่ค่อยเป็นมิตรปานใดดอกงัวใหญ่ก็ดาย แต่เฉพาะมื้อนี้ใส่เสื้อแดงมาอย่างดี ก็ย้านมันชนอยู่ <laughs> โดยเฉพาะอีนี่ล่ะ อีนั่นก็บ่ปานใดดอก ก็ทรงสิเป็นมิตรดีอยู่ แต่ก็บ่ไว้ใจมัน ไกลไกล <laughs> บางเทื่อก็คร้านย่าง บางเทื่อก็ดู๋แหน่ ก็เลยไปหาไกลไกล ย่างเลาะตากแดดอยู่แถวนี้ล่ะ เพราะว่ามื้อเช้าหนาวแรง มาพ้อความอบอุ่นก็เลยย่างออกมา <laughs> พอสายมาแหน่มันก็ลมตั่ว ตอนเช้าก็เย็น หนาวหนาวเย็นเย็น <laughs> บรรยากาศแบบที่ว่า รู้สึกว่าสองฤดูตั่วตอนนี้ มีร้อนแหน่ มีหนาวนำ ก็เลยอยู่ได้ คือตอนเช้านั้นหนาวแรง ตื่นสายเลย นอนม่วนติล่ะ <laughs> บ่คือยามใกล้สิค่ำเนาะ ยามใกล้สิค่ำก็บ่ค่อยอยากหลับปานใด เพราะว่า มันบ่ค่อยเย็นน่ะ มันก็สิมีอุ่นอุ่นแหน่นิดหนึ่ง ก็จักมันเว้าอิหยังเนาะ <laughs> สงสัยถ่ายงัวมาถ่ายเจ้าของแล้ว อั่น ก็เลย เป็นคือจั่งเว้าไปเรื่อยเรื่อยนี่ บางเทื่อ งัวอีกก่อน พู้น <laughs> ถูกแม่ไล่ชน อีแดงน้อยถูกแม่ไล่ชน <laughs> แนมหยัง เห็นว่าเสื้อสีแดงนี่ก็อยากเป็นมิตรนำงัวอยู่เด้อ เป็นหยังงัวคือบ่เป็นมิตร มิตรนำเลยวะ เป็นหยังคือแนมกันจั่งซั้น <laughs> มันแนม มันบ่อยากให้เป็นมิตรนำ พู้น โอ้ย ก๋วยเตี๋ยวก็เริ่มสิมาหาแม่ล่ะ แต่หั้นบ่รู้ว่าแม่สิปล่อยให้ย่างอยู่บ่มื้อนี้ หรือจั่งใด ยังสองจิตสองใจอยู่ คันสิปล่อยก็บ่มีหญ้าให้เล็ม เพราะว่าหญ้าลงท้องงัวเบิดแล้ว จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ งัวก็ดาย ก็มีโป่งแหน่บ่โป่งแหน่ หญ้า ก็จั่งซี้ล่ะ เอางัวมาหญ้าก็เบิดคือกัน พู้น เล็มเล็มเอาเด้อก๋วยเตี๋ยว ให้หญ้าที่ตัดมาให้นั่นมันโป่งก่อน จั่งเล็ม โอ้ จั่งกินดีดี <laughs> ก็เล็มดีอยู่ตั่วล่ะ หญ้าบ่ บ่ หญ้าบ่ค่อยมีให้เล็มก็ตาม ตอนนี้พ่อกับแม่ก็ไปตัดหญ้าแล้วล่ะ <laughs> เออ เล็มเอา อย่าพึ่งร้อง งัวร้องเต็มอยู่ เพิ่งไปเบิ่ง อั่น เพิ่นตัดหญ้าให้งัวก่อนบัดนี้ งัวมันร้องตามเสียง <laughs> มันคิดว่ามันสิได้กินหญ้ามันก็เลยร้อง จั่นแจ่ม จั่นแจ่ม งัวตัวนี้มันชื่อจั่นแจ่ม จั่นแจ่ม จั่นแจ่ม <laughs> แนมเบิ่งแต่พ่อ พ่อตัดหญ้า หญ้าแถวนี้ก็คือจั่งงามอยู่ เป็นหยังคือบ่กินวะ จั่นแจ่ม แต่กี้ให้บายนมเดะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ให้บาย พู้นพู้นพู้น ย่างไปเรื่อยเรื่อย โอ้ เฮ็ดจั่งใดบุนี่จั่งสิเอาออกได้บัดนี้ เชือก อั่น เชือกเกี่ยวเล็บ <laughs> เอาออกบ่ได้ดอกบัดนี้ แต่กี้อยู่ใกล้ได้ เดี๋ยวนี้อยู่ใกล้บ่ได้เลย ย้านมันเตะ เออ ยืนท่ากินหญ้าอยู่นี่ล่ะ เออ นั่น รู้จักเล็มแหน่เถาะ <laughs> โอ้ ว่าแต่สิบ่รู้จักเล็ม เล็มหญ้าท่าหญ้า <laughs> เล็มหญ้าท่าหญ้าพู้นวะ อันนี้แบกมาแล้วพอดีเลย สิได้กินแล้วบัดนี้ <laughs> บ่เห็น กำลังแบกออกมาพอดี ได้กินแล้วบัดนี้ อือ อดแล้ว <laughs> เค้กนี้ยังบ่ทันได้แม่นจันแจ่ม เอ้า ไปไสแล้ววะ สิไปไส อ่า โผกอีกติล่ะ ลางเทื่อออกได้ เสือกของเล็บ งัวถืกเสือกของเล็บ เบิ่ง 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 มันย่างไปแล้ว ย่างไปหาแม่แล้ว โอ้ ย่างไปหาแม่แล้ว อ๋อ ย้านบ่ได้กินหญ้าติล่ะ ไปเทิงจั่นแจ่ม ไปเทิงมาลา เกิดอิหยังขึ้นบัดนี้ <laughs> คือพากันย่างไปแซวๆอยู่บัดนี้ อย่าพึ่งใจร้อน โอ้ บ่แม่นแม่เพิ่นก็แฮ่งย่างเข้าใกล้เนาะ ก๋วยเตี๋ยวไปอยู่นำคลังทองพู้น เออ <laughs> พู้น ไปไปหาแม่แม่ก๋วยเตี๋ยว แม่มึงกินหญ้าอยู่พู้น ไป ระวังถูกเขาชนเดะนี่ ย่างมาบ่ถูกหม้องนี่ เออย่างไปหาแม่เจ้าของพู้นเป็นหยัง ไปไปหาแม่เจ้าของไป ไป ไปหาแม่เจ้าของ นี่ เขากินอยู่นี่ กิน อันเป็นคู่เป็นคู่ ไปไปหาแม่เจ้าของไป มันบ่ไป <laughs> ไประวังถูกเขาชนเดะน่ะ โอ้ อดเลย <laughs> เออ เล็มหญ้าอยู่แถวนี้ เอ้า <laughs> อืม มาปลอบใจน้องบ่ฮึ สิบ่ได้กินหญ้านำเขา อืม อืม จั่งซี้ล่ะ พากันเล็มหญ้าตัวนี้ก่อน แม่เพิ่นสิเอามาให้อีกอยู่ดอก น่ะ ฮ้องอีกแล้ว ย้านบ่ได้กินหญ้าติล่ะ ย้านแม่ <laughs> เอา อั่น ไปให้อีกตัวหนึ่ง ได้กินอยู่แล้วล่ะ <laughs> หญ้าก็ดาย จั่งใด อั่น บัดยามเพิ่นเอามาให้เพิ่นก็สิย่างผ่านนี่ ก็สิได้กินคือเก่า บ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้กิน เพราะว่าเพิ่นก็ตัดเร็วเติบอยู่ เพราะว่าคาวก็ได้แบกมา บ่คาวก็ได้แบกมา ทันใจงัวอยู่ดอก งัวอยู่นี่บ่เคยว่าสิได้หิว ได้กินตลอดเวลา บ่ยามใดก็ยามหนึ่ง <laughs> ร้องอีกแล้ว ย้านแต่บ่ได้กิน มื้อนี้ก็สิมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ เพราะว่า คันสิ อั่น ให้มันละเอียดกว่านี้ก็ต้องใช้เวลาโดนแหน่นิดหนึ่ง บ๊ายบายจ้า เทื่อหน้าพ้อกันใหม่